ครับต่อมานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างตึกนะครับที่ใช้ระบบแอร์อีกประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าระบบ วี อาร์ วี วี อาร์ เอฟ นะครับโดย solution ที่เราทำเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งแอร์ที่เป็นประเภท Chiller Plant ที่บอกไปก่อนหน้านี้เลย พร้อมกับตึกที่ใช้อีกประเภทหนึ่งที่เป็น วี อาร์ วี วี อาร์ เอฟ System เหมือนกันนะครับผมอย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างตึกที่เราทำให้ เป็นตึกชื่อว่าตึกกระทรวงพลังงานนะครับหรือว่าตึกดีๆนะครับโดยตัวนี้เราก็ integrate ระบบต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโซล่านะครับระบบไฟนะครับหรือแม้แต่ระบบแอร์เองก็ตามนะครับโดยเราก็ยังทำพวก automation ในการควบคุมการเปิดปิดแอร์ให้กับอาคารนี้ด้วยนะครับต่อมานะครับจะให้อีฟเล่าให้ฟังนะครับว่าในระบบเนี่ยมันมีระบบอะไรบ้าง
ครับ ที่เราทำเนี่ยเราทำเป็นระบบ BAS ซึ่งช่วยให้ทางอาคารเนี่ยสามารถ monitoring and control machine ต่างๆ ในอาคารเขาได้อย่างสะดวกขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ สิบสี่ ระบบด้วยกัน ระบบไฟ ระบบ วี อาร์ วี ventilation ระบบ lighting air quality fire protection sanitary เรื่องน้ำ ซี ซี ที วี แล้วก็อีกมากมายครับ ซึ่งส่วนนี้ทำให้ทางทีมหน้างานเนี่ยสามารถทำการ operate อาคารสะดวกขึ้น แต่ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เนื่องจากอาคารเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีแล้ว สิ่งที่เราไปช่วยเนี่ยเป็นเรื่องของการ operation เพื่อ operate ให้อาคารเนี่ยใช้พลังงานให้น้อยที่สุด
อืม
เพื่อให้อาคารเนี่ยเป็น net zero ให้ได้ครับ
อืม
ผลที่ได้เนี่ยก็คือเราเราพยายามจะลดพลังงานที่ใช้ได้มากที่สุด แล้วก็ใช้พลังงานจากโซลาร์ให้ได้มากที่สุดเช่นกันครับ ซึ่งผลที่เราได้เนี่ยเรา save พลังงานประมาณประมาณสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จากในช่วงเอ่อช่วงที่ที่ implementation มา ซึ่งวิธีการที่เราทำเนี่ยเราทำสองส่วน ส่วนแรกเป็นในส่วนของการตั้ง schedule ต่างๆไม่ว่าจะเป็น schedule เรื่องของระบบ lighting เรื่องไฟ เรื่อง air แล้วก็มีการ automate การปรับ วี อาร์ วี ฝั่ง air side ครับ ปรับ thermostat ให้ set point ให้โหมดของ air แต่ละพื้นที่เนี่ย มันตาม พี เอ็ม วี ที่เป็นในเรื่องของ thermal comfort ของของคนครับ ก็คือคนจะรู้สึกอุ่นนิดหน่อยแต่ไม่ร้อนจนมากเกินไป ส่วนนี้ช่วยลดการใช้พลังงานให้อาคารได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ครับ